แต่ปลามันจะไม่อยู่ เอาดู ดู โอ้ เกิดมาเพิ่งเคยเห็น ดับเบิลคิวทุกคน <laughs> เหมือนครั้งเดียวโดนปลาสองตัว เสียงดิ้นได้เมื่อกี้ โอ้ ผมคิดว่าตัวใหญ่ โอ้ สวยๆ ครับผมพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศเช้าๆ นะครับ ออกลงมานาอย่างเงี้ย มากู้เบ็ดเขียดดักปลาช่อนครับผม อ้าว โดนอีกแล้วครับ โอ้ย มงเท่งเลยทุกคน โอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย กินเขียดตัวใหญ่เรียบร้อยเลย ไซส์เดียวกับเมื่อคืนที่ได้เลยครับ เขียดตัวใหญ่เท่าปลาเนาะ โดนก็เรียบร้อยเลยครับ ไปดูหลังถัดไปก่อน ตอนนี้เราไว้นี่แหละครับ หลังถัดไปเบ็ดไปไหนเนาะ โอ้ เบ็ดจมเลย ทุกคนดู โอ้ย มีอาการไหม อยู่ไหม ทำไมมันนิ่งอย่างนี้ล่ะ โอ้ อยู่ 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 โอ้ โอ้ อยู่ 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 <laughs> ดึงมานิ่งๆ เชิงแบบเหมือนไม่มีตัวครับ อู้ ไซส์สวยๆ เลย ประมาณ 2 นิ้ว ได้อยู่ครับ โอ้ มัน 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 สองหลังติดเลยครับทุกคน แต่เช้าเลย ปักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปยามหลังต่อไปกันก่อนนะครับ โอ้ย สุดๆ ๆ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าดูแล้วลายตา หรือว่าดูแล้วงงๆ ครับ ผมก็ถ่ายไม่เป็นเหมือนกัน ลองถ่ายดูครั้งแรกครับ ไม่รู้จะเป็นยังไง หลังนี้เหยื่อหมดแต่เมื่อวานแล้วครับ ไม่มีเหยื่อใส่ครับ เป็นเหยื่อเขียดเนาะ ผมก็เลยว่า เออ เอา ไม่ได้ใส่ไม่เป็นไรหรอก ปูหอยมันกินก่อนนะครับ ปักไว้ก่อน แล้วก็อีกหลังหนึ่งใส่ตรงนี้ อีกหลังใส่ตรงนู้นครับ เอ้า หลังตรงนี้เบ็ดหายไปไหนแล้วนี่ เอ้า เบ็ดหายครับทุกคน โอ้ อุ้ย อุ้ย ปลากัดเด้อมั้งนี่ สายมันพันเปียขึ้นมาข้างบนเลยนี่ ทุกคนดูดิ น่าจะเชิงแบบว่ากัดแล้วสะบัดเหยื่อละขาดหรือ กัดจนหลุดได้ยังไงไม่รู้ทุกคน ไป เดี๋ยวไปดูหลังสุดท้ายครับ ของบิ้งนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปดูข้างหน้านู่นละ ใส่ไว้ตรงนี้หลังสุดท้าย โอ้ย เชิงเหมือนมีอาการปลามากิน แต่ปลามันจะไม่อยู่ เอา โดน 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 อุ้ย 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 ก็นิ่งไม่ขยับเลย อุ้ย ไซส์สวยด้วยทุกคน <laughs> โอ้ย เราก็คิดว่าไม่โดน เราก็คิดว่าไม่โดนที่ไหนได้ โอ้ย นอนแอ่งแมงไม่ขยับไม่อะไรเลย ครับ โอ้โห พอถามว่าเอาแยงไปไหม ได้ใส่ปลา ผมบอกว่าไม่ต้องเอาหรอก ใส่แค่สี่หลังเอง คิดว่าจะไม่มีตัวนะทุกคน นี่ครับ แขนผมพร้อมนะ <laughs> โดน โอ้ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ เข้าลึกไหม เสียวหลุดจนทุกคน ถือไปผมหวังว่ามันจะไม่หลุดนะ โอ้ แข็งปักทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน หลังต่อๆ ไปครับ โอ้โห
เนี่ยรุ่นนี้สวย
เนี่ยผมชอบนะรุ่นเนี้ย กำลังสวยเลยรุ่นเนี้ย รุ่นเนี้ย
กินไม่ได้ลึกๆ เลย
ใช่ ลึก นี่ติดขอบปาก โอ้ ดูบรรยากาศพี่น้อง หาไม่ได้แล้วครับ บรรยากาศแบบนี้ในเมืองกรุงเนาะ <laughs> อีกวันที่ 10 นี้ อีก 3 วันนี้ผมก็จะต้องไปกรุงเทพแล้วครับ ขึ้นไปกรุงเทพแล้ว ไม่ได้เจอบรรยากาศอย่างนี้แล้วทุกคน นานๆ ทีคงจะได้กลับมาอยู่แล้วครับ บรรยากาศวันนี้บ้านนาเราเนาะ อากาศดีมากๆ ครับ ปีนี้ฝนดี ท่าทางจะหนาวหนักนะครับ ฝนดีส่วนใหญ่ เราไปดูเบ็ดกันครับ อ้าว เบ็ดตัวนี้ใส่ไว้ไปไหนนั่นเนี่ย มองไปคันหายแต่ไกลเลยทุกคน ใส่ไว้โล่งๆ ตรงนี้นะ หายไปไหนเนาะ เขาปักไปด้วยเนี่ย ใครมายกเบ็ดไปหรือเปล่า ว่ามันจะมีคนยกอยู่แล้ว ให้เบ็ดหายไปไหนวะ เบ็ดหายเว้ย เย้ อ๋อ อยู่นี่ เปลี่ยนที่หลงเองทุกคน จะมาตาย อีกหลังนึงใส่ไว้ตรงนี้ อีกหลังนึงอยู่นี่ อ้าว โอ้ย ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะเลยทุกคน พันอยู่ในหญ้านะ น่าจะตายแล้วแหละ พันแต่เมื่อคืนในป่าข้าว โอ้ย โดนหอยโดนปูกัดหางกัดแล้ว ไปดูที่ต่อไปกันครับ ลื่น อ้าว โดน เห็นแล้ว เห็นปลาเลยทุกคน ฮะ มันเป็นไง สองตัวเหรอ ฮะ เฮ้ย ทุกคน อะไรกันแล้วนะ เบ็ดหลังเดียวโดนปลาสองตัวหรือยังไง ฮะ โอ้ เกิดมาเพิ่งเคยเห็น double kill ทุกคน <laughs> เบ็ดหลังเดียวโดนปลาสองตัว เป็นไปได้ยังไงเนี่ย <laughs> ขออนุญาตเอาขึ้นก่อนครับ โอ้ย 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 ลื่น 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 ฮะ เบ็ดหลังเดียวโดนปลาสองตัวทุกคน มันเป็นไปได้ยังไงไหนขอดูหน่อยสิ โอ้ ไอ้นี่มันพันนี่หว่าทุกคน มันจะหลุดแล้วเนี่ย นึกว่าตัวหนึ่งกินก่อน ไอ้ตัวนี้ก็มากินเขียดตามนี่ น่าจะเห็นแล้วก็ชาร์จกัน โอ้ย พันขอบปากนิดเดียวทุกคน จะหลุดแล้วแต่เป็นขอบปากแข็งเนาะ <laughs> โอ้ ห้อยเป็นมะเขือพวงนะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับผม เอ้า เบ็ดคือก้มๆ อย่างนั้นนะทุกคน ไม่เบ็ดมันก้มอย่างนั้นล่ะ ใส่ปลาดึงเหยื่อหายแล้วมั้ง ขอดูหน่อยสิ โอ้ย สงสัยอย่างนี้แหละ ปลามันตอดเหยื่อไปกิน อึ๊บ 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 อื้อหือ ขันไว้นี่ก่อนแล้วกัน หลังนี้ก่อนสิ โอ้ย หลังนี้ก็เงียบกริบเลยทุกคน ปลาดึงเนี่ย ปักไว้ก่อนนะ โอเค จริงผมอยากใส่เขียดหลังนี้มากเลยนะ แต่เขียดหมดก่อนนะทุกคน สามหลังนี้ไม่โดนเลยนะ อุ้ย กระชากเลยเหรอ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ากล้องสั่นๆ นะครับ อาจจะเวียนหัวกันบ้าง อ้าว อะไรล่ะนี่ โอ้ย ตายเลยทุกคน <laughs> โดนจนแบบว่าแข็งทื่อเลย จึ๊บ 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 มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม อีกหนึ่งแต้มนะครับ ปรับคลิปเป็นอัตราส่วน 1 ต่อ 1 แล้วกันครับ เพราะถ้าคลิปแบบนั้นมันอาจจะดูแล้วตาลายนะครับ ว่ากันสั่นมันไม่โอเคนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูเบ็ดกันต่อครับ ใส่ไส้เดือนไว้หลังนี้ อ้าว โดนจนนิ่งเลยทุกคน อุ้ย แข็งปัก โดนตั้งแต่ตอนไหนเนาะ หลังนี้ก็เหยื่อไส้เดือน ปลากินเหยื่อหมดก่อน อันนี้ใส่เหยื่อเขียดไว้ เอ้า สงสัยว่าปลามันดึงไปหรือเปล่า หรือว่าเขียดมันได้พันเอง หรือหอยเอาไปกิน ส่วนหลังนั้น <laughs> ปลาตัวน้อยเกินนะทุกคน ใส่เหยื่อไส้เดือน ไซส์เดียวกับเมื่อกี้เลยที่ตายไปนะ โอ้ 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 ชึบ โอ้ น้ำ เหยื่อเขียดไว้ เป็นยังไงบ้าง โอ้ ยิมนาสติกแบบนี้ ไม่มีอาการเลย ปลาไปไหนหมดเนาะ นี่ก็ใส่เบ็ดไม้ไว้หลังนึง ฮึบ อึบ อึบ ไม่มีอาการเหมือนเดิมครับ ไป ขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูหลังถัดไปกันต่อ หลังจากที่ดูตรงนั้นเสร็จไป เก็บเบ็ดเสร็จไปนะครับ เดี๋ยวไปดูทางนี้กันต่อครับ ไปดูกันนะฮะ จะมีผลงานไหมเนาะวันนี้ ไปดูซิ ขออภัยนะครับ ถ้าบางทีกล้องสั่นๆ ใช้มือถือถ่าย เอ้า อุ้ย ปลาว่ายออกเมื่อกี้ โดนไหมล่ะเนี่ย อุ้ย หลุดไปแล้วทุกคน เบ็ดอยู่ไหมเนี่ย โอ้ ตัวเบ็ดยังอยู่ ปลาหลุดไปแล้วนะครับ มูลอยพันเมื่อคืนน่าจะโดนตัวใหญ่อยู่มั้งเนี่ย พันหญ้าแบบนะครับ ช่างก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไปดูหลังถัดไปดีกว่า ปักไว้งี้แหละครับ มาเกี่ยวใส่ ผมก็จะใส่ตามข้างทางข้างสระอย่างเงี้ยครับ ใส่ในทุ่งนาครับ อันนี้ก็ดีดเหยื่อเอาไปกินนะครับ โอ้ ไปกันต่อครับ เบ็ดเหลือไม่เยอะละ ประมาณหกเจ็ดหลังได้มั้ง ไม่แน่ใจสิว่าเหลือกี่หลัง ตรงเนี้ยเมื่อคืนผมงงมากครับทุกคน ดีดเหยื่อไปกินแต่ปลาไม่โดนนะ ตอนเช้าเป็นยังไง ไปดูสิ เอ้า แอ่งแมงใต้คันเลยทุกคน โอ้ย อยู่ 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 เมื่อคืนเนี่ยเชิงกินตัวใหญ่จนทุกคน ทรงกินมันจะตัวใหญ่นะ ตอนเช้ามาไงเป็นไซส์นี้ไปได้ล่ะ <laughs> แต่ก็เอาละ ถือโอเคละ ไปดูหลังถัดไปกันก่อนนะครับ เนี่ย ผมใส่ไว้ตรงนี้ครับผม ใส่ไว้อ้อมนู่นเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ หลังนี้เป็นยังไง มันดึงเข้าข้างอย่างนั้นเล่า เหยื่อเขียด โอ้ย เรียบร้อยครับ บ่ถืก หลังนี้ใส่เหยื่อไส้เดือนไว้ หลังเดียว นิ่งเหมือนเมื่อวานเลย ไม่มีอาการนะครับ เงียบกริบ เงียบกริบ มาดูหลังนี้ครับ เงียบไหม อ้าว ทำไมคันเบ็ดมันเป็นอย่างนั้นล่ะ โอ้ย จักไม่ได้ดูหรอก เป็นยังไง ไป ชึบ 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 หลังนี้เมื่อวานนะครับทุกคน โดนสองครั้งครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลย หลังนี้ เรียกได้ว่าคัดไซส์ของเขาเลยแหละครับ หลังนี้ มาเงียบกริบ มันจะมีรอยกัดเขียดด้วยทุกคน กัดเขียดเละเทะเลย แต่ไม่โดนเบ็ดนะฮะ น่าจะเหลือสองหลังหรือเปล่านี่แหละ ผมจำไม่ได้ สองหลังสุดท้าย สองหรือสามจำไม่ได้สิ อุ้ย เบ็ดโดน เบ็ดโดน นู่นหลัง ดิ้นใหญ่เลย แต่เราไม่ใจร้อน เราไปทีละหลัง <laughs> เชิงว่าเสียงปลาโดนเบ็ดนะทุกคน ถ้าจำไม่ผิดเสียงปลาโดน ผมใส่ไว้ตรงนั้นกับตรงนี้นะ หลังตรงนี้ผม โอ้ เบ็ดโน้มทุกคน หลังนู้นโดนละ เอาละ ดูหลังนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ย นะครับ พันอุ้ยเละเทะเลยนะ หมุนอุ้ยปุ้ย <laughs> ปลาไม่อยู่ เพราะว่าใส่ตอนคืนแล้วก็มายามช่วงเช้านะทุกคน หลังสุดท้ายและท้ายสุด เสียงดิ้นได้เมื่อกี้ โอ้ ผมคิดว่าตัวใหญ่ <laughs> ดิ้นปานตัวใหญ่เลย หมดแล้วครับเบ็ด โอ้ เสียดายมากเลย เมื่อคืนน่ะปลาไม่กินเบ็ดเลยทุกคน เพราะฝนมันตกอ่ะ อาจจะเป็นวันพระด้วยหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่แน่ใจนะ ช่วงตอนเย็นกินอย่างดีนะทุกคน แต่พอดึกๆ มาไม่กิน ไม่เอาเหยื่อเลย ผมก็เลยเอาละ เหนื่อยละ กลับบ้านเลยแล้วกันนะฮะ โอ้ เนี่ย ไซส์ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะทุกคน ก็พอได้อยู่นะครับ เนี่ย ไซส์ก็ละ โอ้ สวยอยู่ แต่กินลึกไปหน่อย อาจจะปลาไม่เคยเจอเบ็ดด้วยเลยครับ กินลึกมากเลยนะครับ หมดแล้วทุกคน เนี่ย เสียงกินเบ็งเนี่ย ตีกินปลาเล็ก ปลาใหญ่ตีกินปลาเล็ก เสียงเยอะมากทุกคน แบบโป๊ะปะโป๊ะปะเลยนะ ครับ ไป เดี๋ยวไปดูผลงานรวมครับผมวันนี้ ผลงานรวมของผมในช่วงเช้านะครับ ถือว่าไซส์สวยอยู่ครับ มีหลายๆตัวที่สวยๆอยู่นะครับ